สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ เจ็บคอ
อ๋อ
เจ็บคอไม่สบายอยู่แล้วก็
โอเค
พอดีเจ็บไหล่
คือเจ็บไหล่เพราะว่าสักเยอะ
หาเล่นเกม
อ๋อ
เกร็งท่าเวลานอนแล้วเล่นเกร็งเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
วันนี้เราก็มาทดลองกันอีกแล้วว่าสีนะครับในสีแดงนะในตระกูลสีแดงที่เรามีนะที่ร้านมีสองยี่ห้อที่ชื่อดันเหมือนกันมียี่ห้อ Eternal กับ Radiant
อือหือ
เราวันนี้เราไม่ได้มาเปรียบเทียบนะว่าอันไหนสีติดดีไม่ดีแต่เราจะมาทำให้ดูว่าสีโทนไอชื่อเหมือนกันเนี่ยเวลาลงไปบนผิวแล้วอ่ะมันให้สียังไง
อ่า
ให้โทนยังไงเราจะได้เลือกใช้ได้ถูกต้องมีอยู่สามชื่อ
อืม
นะครับอันที่หนึ่งคือ Light Red
Light red
ครับอันที่สองคือ Dark Red
อือหือ
แล้วก็อันที่สามคือ Crimson Red Crimson Red
คริมสันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน Crimson Red โอเคนะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ดูดูด้วยเนื้อตาเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็จะสักบนคนจริงๆแล้วเราก็จะมาติดตามผลเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะลองมาทำให้ดูไงเราเผื่อว่าเราจะได้เลือกโทนได้ถูกถ้าเราสักดอกกุหลาบที่เราอยากให้มันโทนสว่างหน่อยเราอาจจะต้องใช้ของยี่ห้อนั้นหรือเปล่าไอ้โทน dark หน่อยก็จะต้องใช้อีกยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์
ครับ
สักกันครับผม เดี๋ยวเราจะ ให้ดูว่าตอนนี้เราลอกลายเสร็จแล้วเราเตรียมสีมาเสร็จแล้วผมจะแบ่งดอกไม้วันนี้สักเป็นรูปดอกไม้ง่ายๆสี่แฉกนะครับก็คือตัว Light Red นะ สี่แฉกอันเนี้ยนับเป็นแฉกเห็นไหมสี่แฉก Light Red
ครับ
ห้าแฉก Dark Red
ครับ
หกแฉก Crimson Red
โอเค
เป็นคู่เป็นคู่ไว้แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าคู่ไหนเป็นอันไหนใช่ไหม
อืม
ซ้ายมือนะอันซ้ายนะ ถ้าเราลองอย่างนี้อันซ้ายทั้งหมดจะเป็นของ Eternal ที่เหลือฝั่งขวานี่ก็จะเป็นของ Radiant ชื่อเดียวกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองสักกันเลย
ครับ
ครับผม ครับผมก็เดี๋ยวจะใช้เข็มสองเล่มเนาะ เป็นของ แต่ละยี่ห้อเลย Eternal เล่มหนึ่ง นะครับ Radiant เล่มหนึ่งใช้เป็นเบอร์ เจ็ด อาร์ แอล ของ ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์
อืม
แล้วก็จะใช้ไฟหก สักนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากสีเข้มก่อนเนาะผมจะเริ่มจากสีเข้มก่อนอันนี้ฝั่งซ้ายนะผมจะเริ่มจากตัว Crimson Red นะครับของ Eternal นะครับ ผสมน้ำยามิกนะครับห้าสิบ ห้าสิบเนาะสัดส่วนเท่ากัน ทั้ง ทั้งหมดเลย ต้องผสมน้ำยามิกกันหน่อยนะ สีพวกนี้มันจะติดยาก นี่ผมก็จะใช้เทคนิคการหมุนวงกลมนะครับ เหมือนที่เราลงสีทั่วๆไป มีคนถามเยอะเหมือนกัน เวลาหมึกกระเด็นที่ปลายกระบอกทำยังไง
อืม
ของผมยังกระเด็นเลยเห็นไหมครับ ทำอะไรไม่ได้ เวลาสีแดงมันลงบนผิวแล้วมันจะไม่ได้แดงแบบ ไม่ได้แดงมากอะ่ะ มันจะมีความหม่นลงนิดนึง สีอันเนี้ยไอ้ Crimson Red เนี่ย สักค่อนข้างยากนะครับ เวลาสักจริงๆก็ค่อนข้างยาก ต่อไปจะเป็นตัว Crimson Red ของ Radiant เนาะ
ครับ Crimson Red
Radiant นะครับ ตอนที่มันอยู่ในขวดเมื่อกี้เราเห็นมันค่อนข้างต่างกันเลยเนาะ
อืม
เฉดสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนลงผิวเนาะว่าเป็นยังไง คล้ายๆกันนะ พอลงผิวแล้วอะ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่เมื่อกี้จากขวดของ Radiant เนี่ย ไอ้ Crimson Red นี่ค่อนข้างจะหนืดมาก
อืม
อ่ะ เหมือนของอันนี้จะมีความเข้มกว่านิดนึงนะครับของ
อ่าเข้าใจเข้าใจตัว
ของ Radiant
เออตัวที่ลงล่าสุดมันดูเฉดมันจะ dark หน่อยนิดนึงขึ้นหน่อยนิดนึง
ใช่ เช็ดให้ดู นิดนึงเนาะ นิดเดียวอะ
นิดเดียวในกล้องในกล้องน่าจะไม่เห็น
แบบนิดนิด นิดจริงๆ
แต่ถ้าสายตาเห็น ชัดเลย
อ่ะ ต่อไปนะครับผม
ครับ
ฝั่งซ้ายนี่เป็น Dark Red ของ Eternal Dark Red นะครับ Dark Red ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สักค่อนข้างยากเหมือนกัน อย่าไปทดลองกันเองนะครับ อันนี้เรา ทดลองกันที่ร้านนะ
ด้วยความยินยอมไหม
ไม่ยินยอมเท่าไหร่นะ ผมทำทุกอย่างแหละ มันเป็น เป็นสิ่งเดียวนะ ร้านงานสักนี่เป็นสิ่งเดียวที่ที่เราทำ เราก็เลยทุ่มเทให้กับมัน แล้วก็อยากให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีของในสังคมไทยนะฮะ การทดลองนี้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้เราได้เลือกใช้สีที่ที่ถูกต้องนะครับ ได้เห็นตัวอย่างการทำงานเรื่องความสะอาดหลายๆอย่างที่เราทำให้เห็นกันอยู่นะครับ สี Dark Red นี่ก็ติดดีแต่สักยาก แต่สู้ไอ้ Crimson Red ไม่ได้สักยากกว่า ถ้าเราผสมสัดส่วนน้ำยาที่พอดีสีทุกอย่างมันพอดีอ่ะ มันจะสักติดง่ายมาก เข็มไฟนะครับ ทุกอย่าง เข็มก็จะเปลี่ยนนะครับ ของแต่ละยี่ห้อเลย
จะได้ไม่ไม่ผสมกัน
ไม่ผสมกัน อันนี้เป็น Dark Red ของ Radiant นะครับ เราไม่ได้มาบอกว่าอันไหนติดดีไม่ดีนะ เราให้มาดูโทนนะครับวันนี้ เพราะว่าเป็นยี่ห้อสองยี่ห้อที่เราใช้อยู่แล้วด้วยครับ ยังมีพื้นที่เยอะครับ ที่เราได้ทดลอง ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะจนกว่านางแบบจะไม่ยอมหรือจะแต่ก็สักตัวเองบ้างสีอื่น สีแดงนี่มันต้องขาวๆหน่อยเดี๋ยวค่อยอ่ะเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งอัน อืม dark red มันมีความเป็นครีมครีมเนาะของไอ้ Radiant อะสีมันแบบ
อือหืออุ้ยแต่แต่ไอตัวนี้มันส้มออกส้มเลยนะ
ครีมครีมอะ
dark red อันเนี้ย
อันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัว Light Red นะครับ
อืม
Light Red ของ Eternal นะครับ Light Red ของ Eternal นี่จะติดติดส้มมากๆ เป็นสีที่สดมากครับ
อืมในกล้องเห็นเลยค่ะว่าส้ม
เวลาสักนี่แนะนำให้โกนขนด้วยนะครับ บางจังหวะที่เข็มสักมันดูดขนติดเข้าไปมันทำให้เข็มสักไม่คมได้อ่ะเสร็จไปแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ Light Red ของ Radiant นะครับ อันนี้ติดส้มยิ่งกว่าครับ
อุ้ย
สีสวยดีนะ
อืม
เราจะไม่เห็นเลือดสักหยดเลยนะครับ เวลาสักสีแดงอ่าเสร็จแล้วครับก็เสร็จไปแล้วเมื่อกี้เนาะกับการทำให้เห็นว่าสีแดงชื่อเหมือนกันแต่ว่าคนละยี่ห้อมันให้เฉดที่ต่างกัน
อืม
เห็นด้วยตาเนี่ยชัดค่อนข้างชัดแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าตอนที่แผลหายแล้วเป็นยังไง
อ่า
กับการอัปเดตอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะก็ลองไปเลือกใช้กันดูว่าเฮ้ยโทนเนี้ยมันจะใช้กับอะไรได้บ้างเพราะบางครั้งพอดีมีคนถามมาว่าทำไมสีนั้นต้องเลือกยี่ห้อนั้นสีนี้ต้องเลือกยี่ห้อนี้เพราะมันให้เฉดที่ต่างกันไง
อืม อืม
บางทีเราก็อยากจะได้สีที่มันสว่างขึ้นหน่อยเราอาจจะไปเลือก Light Red ของ Radiant แต่ว่าเราใช้ Dark Red ของ Eternal เป็นเงาแทนเออเราต้องเลือกใช้กันดูครับมันไม่มีผิดมีถูกหรอกแต่ผมก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเวลามันลงไปบนผิวนั้นเป็นยังไง
อืม อืม
นะครับก็อย่าไปทดลองกันเองเนาะน้องๆหนูๆเผื่อว่าดูคนที่เพิ่งอยากสักอะไรเงี้ยแบบทำเครื่องสักขึ้นมาเองหรืออะไรเงี้ยผมก็อยากจะฝากว่าอย่าทำมันเลยมันไม่ได้มีแค่สักแล้วจบนะมันมีหลายๆเรื่องเหมือนคลิปที่แล้วที่เราลงกันไปเป็นเรื่องความสะอาดนะครับมันมันค่อนข้างที่จะต้องให้ความสำคัญกับมันโอเคงั้นก็ฝากติดตาม Big Ink Studio นะครับกับคลิปใหม่ๆของเราที่มีหลากหลายคอนเทนต์ตอนนี้แต่ก็ยังเป็นเราอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับผมก็ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามนะครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ